บางอย่างนี่ก็บ่ได้เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งแต่ฝั่งทางนี้
มาเบิ่งอันนี้ หัวปี ป๊าด ออกงามคักงามแน่พุ้นน่ะ
เขาตัดต้นมัน มันเลยแตก
ตัดต้น ต้นถูกตัดละอันหัวปีออกมาเนาะ
มันแตก
บักกล้วยก็มีเด้ บักกล้วยน้อย แล้วก็หัวปีจ้ะ หัวปีท้ายปีนั่นล่ะจ้ะนี่ งามคักสะออน มีหัวปีท้ายปีพร้อมจ้ะ จ้ะ สะออนต้นอันนั้นเนาะ ต้นอิหยังก็ต้นกล้วยเนาะ เบิ่ง มีหมากปีจ้ะ เอ้ย อิหยังก็อย่าจับ อย่าจับ ต่อเต็มเลยข้างนี้น่ะ ต่อ สามสี่โตพุ้น มันกินอันหัวปีอันนี้ ป๊าด คุณประกรณ์ว่าสิจับหัวปีงามๆ มีแต่ต่อพุ้นน่ะ หัวปีออกแค่ออกว่า ป๊าด สะออนจ้ะ สะออนหัวปี มันบ่มีหมากเนาะพ่อมึงเนาะ หมากบ่ทันใหญ่บ่ หมากบ่ใหญ่เนาะ จ้ะ เขาปลูกอีหยังแน่หลวงหลาย ต้นปาล์มต้นเฟิร์นจ้ะ หมากอีหยังจ้ะ พุ้นน่ะ ดกแท้ดกว่าเต็มอยู่เทิงต้นสูงๆ พุ้นน่ะ ป๊าด หมากหยังพ่อมึง คุณประกรณ์ว่าแม่นหมากข้อว่าซั่น หมากอีหยังจ้ะ ป๊าด สากลากอยู่ เบิ่งด้วยตาเปล่างามงามจ้ะ แต่ว่าเบิ่งอยู่อันนั้นในกล้องมันบ่งามปานใดจ้ะ แต่ว่าอยู่อันนอกกล้องนี่งามเด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง หมากอีหยัง พวกเป็นพวงอยู่พุ้น พุ้น มาแม่นหมากลำไยก็บ่ปานว่าติ โอ้ หลายอีหลีเด้อจ้า ว่าแม่นน้อยๆ เต็มไปเบิดเลยพุ้นน่ะ บ่รู้ว่าหมากหยังจะกินได้หรือกินบ่ได้บุพุ้น แต่ว่าดกอีหลี ต้นบักใหญ่ ว่าแม่นบักข้อ ว่าแม่นบักอันลำไยเว้ย โอ้ สะออนเด้ สะออนเขาปลูกได้ดีได้งาม กระเดือกกระดอ เอ้ย ไปรูดเด้อ อีหยังบ่หั่น จ้ะ คนหลายหลายจ้ะ ถ่ายหลบหลีกคนซื่อๆ เด้อจ้ะนี่เด้อ ที่จริงคนหลายเด้อ จริงคนหลายจ้ะ จักแม่นหมากอีหยังอีกจ้ะนี่ โอ้ย คุณประกรณ์ลาวสะออน ลาวงงหลายแท้หลายว่า แปลกตาคือมะเขียบน้อยนี่ล่ะ เด้ จักแม่นหมากอีหยังเต็มต้น ดกแท้ดกว่าจ้ะ พุ้นน่ะ
เขาเขียนชื่ออยู่
โอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด ดกแท้ดกว่า อยู่ต่างแดน ต่างบ้านต่างเมือง เห็นแล้วสะออนทุกอย่างเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ
นี่ได้ชื่อมัน
ก็จะแปลกตาแน่จ้ะ บ่คือคนบ้านเฮาได้เห็นนั่นเห็นนี่ เห็นต้นไม้ต้นไหลดูก็บ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่สำหรับฝรั่งฝั่งโขงก็ตื่นเต้นอยู่ เห็นพวกแบบนี้นะ ว่าเพิ่นงามแปลกตาดี เดี๋ยวหน้าหนาวก็หมดทุกอย่างแล้วจ้ะ หน้าหนาวก็จะหมดความงามแล้ว ก็จะกลายเป็นต้นไม้แห้งต้นไม้ตายเบิดแล้วจ้ะ จะได้เบิ่งเพิ่นแต่ตอนที่ว่าหน้าฮ้อนนี่ล่ะจ้ะ แหนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า แหน แหนบ้านเฮา
นี่มีปลาพร้อมมาเบิ่ง
โอ้ย มีปลาตัวบักใหญ่เลย
ปลาดุกว่ะ
บ่แม่น ปลา ปลาตัวบักใหญ่จ้ะ ปลา ปลา แหน แหน แหนบ้านเฮาจ้ะ ปาด พี่ พี่ อีจอกอีแหนจ้ะ ปลาตัวหนึ่งจังได๋พี่ตั้งหลายตัวเท่า ปาด จ้ะ โอ้ย งามงาม เห็นจอกเห็นแหนเบิ่งคุณประกรณ์แล้ว ฮ้องปลา แล้วว่าปลาฮู้จักความว่าซั่น มันเป็นจังได๋ฮู้จักความ
อ๋อ ปลาได้ยินเสียง
ปลาฟังเสียงมือ ตัวบักใหญ่คูลูอยู่ เห็นจอกเห็นแหนบ้านเฮากะ
ว่าสิหย่อนเหงื่อให้มันเนี่ย
สดชื่นขึ้นมา ไป ฝั่งนั้นมีหมากบัวเบิ่ง ไปแกะหมากบัวกินดู อู้ บักเขือเครือค่ะ อันนี้บักเขือเครือจ้ะ เขือเครือกำลังสีแดงจ้ะ
แดงแล้ว
แดงสองหมากอันนี้ แดงอยู่สองลูก เขือเครือเฮ็ดข้างให้พร้อมอย่างดี ย่างไปไสก็มีแต่คน คนหลายจ้ะ คนหลาย อีหยังนี่พ่อมึง คืองามแท้ เพิ่นบอกเพิ่นพับดอกคือข่อยพับน่ะไป บอกเจ้าพับมื้อนั้นเจ้าบ่พับน่ะ บัวแดง เอเชียเฮานี่แหละจั่งพับเป็น นี่บัวแดง บ่เคยเข้ามานี่จักเทื่อ จักครั้งแรก เข้ามาทุกปี แต่ว่าบ่ได้เข้ามาจุดนี้หั้นนะเนาะพ่อมึงเนาะ อันนี้บัวขาวน้อย อุ้ย นี่บัวแดงเบิ่ง บ่รู้ว่าแม่นผู้ใดมา หมากมันเขาก็แกะกินเบิดละพ่อมึงพู้น
หมากตึงเนาะ
หมากกะตึง ตึงแล้วเขาแกะกินแล้ว ว้าย น้ำก็บ่บอกหมู่เนาะ อันนี้ก็ได้ บัวแดง ผู้ใดบุมาพับไว้ ผู้ใดบุมาพับ เบิ่งหมากมันจ้ะ ป๊าด เบิ่งหมาก มีคนเด็ดหมากไปเต็มเลย โอ้ บ่เต็มเท่า หมากบ่เต็ม แวบเบิด อ๋อ อันนี้ก็แวบเด้ อันนี้ก็แวบ อันนี้ก็แวบ โอ้ย บัว มีคนมาพับดอกเพิ่นเด้ พับกับเขาว่าพับ เอายืนอยู่พุ้นถ่ายดูสิพับ ไปพุ้น ไปพุ้น เอาพับให้มันงาม มัน
มันบ่ได้งาม
งาม เห็นคนอยู่ว่าพุ้น เจ้าไปยืนอยู่ฮ่มพุ้น
มันจะเชื่อว่างามดอก
เราเว้านำดีดีจ้ะ สิพับดอกบัวแล้วว่าบ่งาม บ่งาม บ่งามจั่งใด๋ ฝรั่งเขาก็งามเนาะ เราบ่งามก็อย่าเราเถอะแม่
โอ้ โอ้ อันนี้เขาดึงปลายลงซื่อๆ โอ้ เจ้าพับเขาแบบนั้น เอาอันนี้มาเฮ็ดอันนี้ไหม
ถ่ายรูปให้แหน่ มันบ่อยู่ เห็นไก่ปะ เอาอันนี้ให้นะ
ได้แล้ว นี่มาพับอันนี้ไหม
มันพับบ่ได้อะ
แม่นวะ เขา โอ้ เขาพับปลายยอดลงซื่อๆ เว้ยเนาะ เขาบ่พับเป็นกลีบเป็นอันนั้นหรอก
พับบ่เป็น เห็นบ่อยู่ มันเด้งออกนะ อันนี้บัวขาวเถ่าเอาเบิ่งบัวขาว อู้กบเจ้าเห็นกบบ่
เออเอา
กบตัวบักใหญ่โอ้ยน่ะป้าจอยเราอยากได้บัวไปปลูกน่ะ
อยากได้กบพร้อมบ่
อยากได้กบบ่จ้ะคุณน่ะ ป้าจอยเราอยากได้บัวไปปลูกบ่กล้าเอาของเขาเบิ่งมีฮอดกบใหญ่ เอามันเห็นอยู่หวานบัง มีฮอดกบ มันก็บ่หนีกบอิหยังบ่ย้านคนนี่ดอกบัว
โอ้มันลึกให้ทางนั้นเหรอ
นี่กบ มีกบมีดอกบัวด้วย แต่ไม่กลัวคนเลยกบนะ จ้ะ ดอกบัว บัวน้อย บัวน้อยจ้ะอันนี้ มีบัวน้อย มีบัวใหญ่